สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ วันดีวันนี้ก็เป็นวันเลิกงามยามดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ ยกบ้านให้คุณยายสมใจนะคะ ด้วยความเมตตาของคุณแม่แหม่มนะคะ และคุณพ่อพรเทพนะคะ ก็ได้ยกให้อีกหลังหนึ่งนะคะ ของคุณยายสมใจนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ คุณแม่แหม่มนะคะ คุณแม่สโลชานะคะ คุณพ่อพรเทพนะคะ ยกบ้านให้คุณยายสมใจนะคะ แต่ตอนนี้คุณยายก็ยังอยู่ที่พัทยานะคะ ก็ยกไว้ก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ พี่น้องนะคะ คนเฒ่าคนแก่มาเป็นพิธีนะคะ มา ทำพิธีให้นะคะ นี่นะคะ กับข้าวของเรานะคะ มีหลายอย่างนะคะ ชาวบ้านนะคะ มีทั้งขนมจีนน้ำยา มี <coughs> ของหวานนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ นี่บ้านบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ท่านผู้ชมนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะกำลังจะทำพิธีกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า กำลังทำพิธีนะคะนะคะ นี่เจ้าภาพอ้าวสวัสดีคุณแม่หน่อย นี่นะคะพ่อโผนนะคะ แม่หน่อยอยู่ไหนเนาะแม่หน่อยอยู่ทางโน้นนะคะแม่หน่อย นี่ก็เป็นพี่น้องชาวช้างหลายเชือกก็มาเป็นพิธีกันนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้าช่วยกดไลค์กดแชร์อ้าวนี่ นี่ยายหน่อยมาแล้วจ้าแต่งชุดสวยมากเลยนะคะ สีม่วงชมพูเลยนะคะ วันนี้ ยายหน่อยก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ แม่พรก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณแม่แหม่มคุณแม่สโลชา
แม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ
นี่นะคะ คุณแม่แหม่มนะคะ คุณแม่สโลชา คุณพ่อพรเทพนะคะ สร้างบ้านให้อีกแล้วนะคะหนึ่งหลังอีกแล้วนะคะ คุณยายสมใจนะคะท่านสร้างนะคะ เป็นคะแนนของท่านทั้งหมดเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านี่นะคะ ก็กำลังจะทำพิธีนะคะ มีต้นกล้วยต้นอ้อยนะคะทำพิธีนะคะ นี่นะคะ เก้าโมงเก้านาทีนะคะทำพิธีคนเฒ่าคนแก่มานะคะอ้อมอ้อมนี้ก็จะเป็น สวนนะคะ สวนบ้านนอกของเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ทางนี้ก็ทางออกนะคะ ทางนี้ทางออกนะคะ เก้าโมงเก้านาทีนะคะ ถึงเวลาเวลานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อืม ช้างก็ยังไม่ได้เอามานะคะ ก็ ยกแบบง่ายๆเรียบๆธรรมดาก่อนนะคะ คุณแม่คุณพ่อคะ เวลาขึ้นบ้านก็ค่อยเอา น้องๆช้าง คุณยายช้างมา ทำพิธีอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้โหน้องเจ้าภาพก็สวยพริ้มเลยวันนี้นะคะแจ่มแจ๋วเลย น้องเจ้าภาพ
เออคือดิ่งเลยเนาะ
อย่างบนไหนบักล่ะ
เธอบนเนนะนะอันเดียว
แล้วจีบนนาหรือนับออนจีเลย นี่นะคะ นี่นะคะโอ้โหนี่นะคะ ยกบ้านนะคะยกบ้านช้างทำพิธีหาฤกษ์หายาม เหมือนบ้านคนเรานะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะนี่นะคะ อาจารย์มีการทำพิธีครบทุกอย่างคนเฒ่าคนแก่ก็มาช่างก็มาเรียบร้อยนะคะเครื่องพร้อมของพร้อมไม่นานก็เสร็จนะคะคุณพ่อคุณแม่คะนี่นะคะ ท่านนะคะ ท่านสั่งมาเองเลยนะคะ พ่อควานแม่ควานก็ไม่ต้องเท่าไหร่นะคะ ท่านสั่งมาเองเรียบร้อยทุกอย่างนะคะ นี่เป็นคะแนนทั้งหมดของแกเลยนะคะคุณแม่สโลชานะคะ มอบคะแนนสร้างบ้านให้คุณยายสมใจอีกหลังหนึ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า คุณแม่แหม่มของเรานะคะเป็นแม่พระ ของพวกเรานะคะของคุณยายนวลด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ได้ความเมตตาจากท่านนะคะ คุณแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเมตตานะคะ เข้ามาเมตตาทางคุณยายนวลจันทร์ด้วยนะคะคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ปีใหม่นี้นะคะแม่ควานก็ขออวยพรอีกครั้งนะคะขอให้ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณแม่แหม่มคุณแม่สโลชาคุณพ่อพรเทพนะคะ ขอให้ บารมีคชสารนะคะที่ท่านช่วยเหลือสร้าง ให้ช่วยทั้งช้างทั้งคนก็จงปกปักรักษา คุ้มครองครอบครัวของท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใกล้จะถึงแล้วเวลาแล้วนะคะใกล้จะถึงเวลาแล้วนะคะ นี่นะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แม่ควานนะคะก็กราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี เช่นกันนะคะที่เมตตาคุณยายนวลจันทร์มาตลอดเลยนะคะก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญเช่นกันนะคะ นี่นะคะ ทั้งคุณแม่แหม่มคุณพ่อพรเทพนะคะก็สร้างบ้านให้คุณยายเหมือนกันนะคะคุณแม่สมพิษนะคะคุณพี่ธรรมกรนะคะคุณพี่ยุ้ยนะคะหลายท่านนะคะคุณพี่ใหญ่นะคะคุณพี่มาลีนะคะคุณพี่นุชนะคะหลายท่านเลยนะคะ ได้บ้านหลังนี้ด้วยความเมตตาของแม่ๆทุกท่านนะคะ ได้บ้านให้คุณยายก็เช่นกันนะคะ แต่วันนี้ก็มาทำพิธีให้ คุณยายสมใจนะคะมายกบ้านให้คุณยายสมใจ คุณยายสมใจตอนนี้ก็ยังอยู่พัทยานะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ น้องๆช้างก็ยังไม่ได้เอามานะคะ ก็ทำพิธีง่ายๆกันก่อนนะคะ ขึ้นบ้านก็ค่อย ทำพิธีอีกนะคะ ขึ้นบ้านก็ค่อยทำพิธีอีก
ว่ามันเชื่องแต่แล้ว อยากอยากรอเด้อมันก็อยากกันโนรอ งานดิ้งไป เออ พวกมันเอาก็แย่มาให้เราโอ้ยไม่เอาตังค์ตีก็ไม่ไม่เอาตังค์
อ๋อดูช่างนะคะ
เสียทันเตียว
เริ่มขึ้นแล้วนะคะ วันนี้คงได้แน่นอนนะคะ เสา แล้วก็โครงสร้างคงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ช่างเยอะนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ช่างเยอะมากเลยประมาณห้าหกเจ็ดคนนะคะ คุณแม่แหม่มคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็เสร็จนะคะ ไม่นานนะคะ บ้านของท่านที่สร้างให้คุณยายสมใจก็เสร็จแน่นอนนะคะ
ฮะให้บบื้นจ้าเออหมอ
ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ดูนะยังตัวโตลืมไม่เลย เขาติดต่อยเลยว่าป้าเนี่ยจ้องเขาติดต่อยเลย
<laughs> ตอนนอกลม นี่นะคะ เหาะขนมหิงจาขนำ นี่นะคะ ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นกล้วยนะคะ แถวนี้ก็ ต้นกล้วยต้นหญ้าก็มีเยอะนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะนี่นะคะ ก็สวนนี้ก็กว้างพอสมควรนะคะ อันมูจีบ่บื้นไม้นี่เนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แต่ที่แปะ นี่นะคะนั่งร้านขึ้นแล้วนะคะวันนี้ก็ยกเสาใส่โครง อย่างแน่นอนนะคะช่างมาเยอะมากเลยนะคะ ช่างคุณแม่ก็หาให้นะคะพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ บ้านคุณยายสมใจนะคะ ช่างก็หามานะคะคุณแม่หามา พร้อมทุกอย่างเลยนะคะ ติดตามปะ เอ็มปะคุณแม่ พอควานนวลจันทร์นะครับ <laughs> กินทานขนมจีน แล้วก็ กินน้ำเขียว <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะช่างนะคะ
เอ๊ะจ้านานาเวลวะไม่
เก้าโมงเก้านาทีนะคะนี่นะคะ เก้าโมงเก้านาทีก็รอเลิกรอยามนะคะคุณแม่คะ รอเลิกรอยามนะคะ นี่นะคะคุณแม่คะนี่นะคะคุณแม่แหม่มคะ ขนมจีนนะคะ ลอดช่องนะคะของหวานลอดช่อง ค่ะ ล็อกทุกอย่างเลยนะคะ ขนมจีนนะคะ นี่นะคะ กำลังเข้าพิธีนะคะคุณแม่จ๋า เข้าพิธีนะคะเข้าพิธีแล้ว นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ นี่นะคะ ก็ทำพิธีนะคะคุณแม่คะ นี่นะคะ อืมแม่ ควานก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะคะคลิปนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ คุณยายคนเฒ่าคนแก่ก็มา เป็นพิธีนะคะ เป็นมงคลให้นะคะ มาหลายท่านเหลือเกินนะคะนี่นะคะ นี่นะคะยายหน่อยกับ พ่อโผนนะคะก็นั่งคู่กันนะคะ
เอ๊ะมันคือเรื่องงาน เอ๊ะมึงอันนี้
ว่าเหรอ
ไหน
<laughs> นี่นะคะ
แต่มึงจริงเอาไว้เลยมึงกันอยู่เมื่อเยอะ
นี่นะคะทำพิธีนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ทำพิธีแบบนี้นะคะเป็นจะเป็นพาสองพานะคะจะเป็นถาดสองถาดนะคะ อืมจะเป็นข้าวปลาอาหารกล้วยนะคะไก่เส้นนะคะขนขนมนมเนยนะคะ ขนมนมเนยของหวาน อืมแล้วก็แกงกับขนมจีนนะคะ หมากพลูขันน้ำมนต์นะคะ ต้นมงคลนะคะต้นคูนนะคะ ต้นกล้วยต้นอ้อยนะคะ นี่นะคะ นี่อาจารย์นะคะเสื้อสีขาวอยู่ใกล้ยาย หน่อยกับ ตาโผนนะคะเป็นเจ้าภาพ วันนี้นะคะ
ไอ้ก็รอเออคนแน่ทายบุญดูนึกว่า
นี่นะคะเสานะคะคุณแม่คะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะทำพิธีแล้วนะคะ นี่ทำพิธีแล้วนะคะ แม่ควานก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คน นี้นะคะ ก็ทำพิธีเริ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำพิธีนะคะ มีธูปเทียนนะคะ ขอขมาลาโทษนะคะ เจ้าที่เจ้าภูมินะคะ อืมทำพิธีนะคะ เริ่มแล้วนะคะ จะเป็นการสวดด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นทำพิธีแล้วนะคะทำพิธีแล้วนะคะ อาจารย์ก็เริ่มไหว้แล้วนะคะ ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ